สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มเมืองโสม จากแดนกิมจิ หรือว่าไอ้หนุ่มเกาหลี แพ็คคู่ ขุดโคกหนองนาครับค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์เหมือนกัน เพราะว่าดินสมองแล้วฝนตกดินเหนียว เจอดินสมองเจอดินแฉะเจอน้ำโอ้ทุกรูปแบบครับ แพ็คคู่ร่วมด้วยช่วยกัน DOOSAN DX 225 LCA กับ LC ครับนะ LCA ไม่ใช่ RCA นะครับ โอ้ ดูแกยืนครับมิดแท็กเลย ขยับได้ไหม แกจะขึ้นมาตรงนี้แล้วครับนะ ตัวนี้แกะมาได้2 ปี 4,000 ชั่วโมง LC นั้น LC กับ LCA LC 6 สูบเพราะมันเร็วครับ LCA ก็ 6 สูบไดเรกอ๋อ ตะเกียกตะกายน้องตะเกียกตะกายขึ้นไปเกาะขึ้นไป ตรงนั้นรองไม้แล้วนะครับ LC ของมันเร็ว LCA Direct พลังม้าพอๆกันครับนะ172กับ173นี่วัดรอบเครื่องก็น่าจะ 2,000 รอบต่อนาที เดี๋ยวดูผลงานอีกครั้งหนึ่ง โอ้หลอดไฟนี่ โอ้สุดๆนะครับ10ข้างหน้านี่7ดวงด้วยกันข้างหลังอีก3ดูผลงานครับนี่ ครับขุดแค่นี้เองแต่ว่า ค่อนข้างจะ งานช้างเหมือนกัน เพราะว่าดิน ทำหน้าฝนก็ลำบาก ถือว่า รอแพ็คคู่ครับสำหรับ DOOSAN LC ใช้เครื่อง6สูบไดเรกนะครับDB58 TIS ส่วน LCE ใช้ Common Rail ครับนะ ตัวนี้ใช้ Direct พลังมาพอๆกันปั๊ม K3V ทั้งคู่ครับช่วงล่างไบแท็ก80 เซนโรลเลอร์8 ตัว กาด2 K3V ลงไปแล้วครับLC ลงไปแล้ว ลงไปในบ่อ โอ้ รู้สึกเวียนหัวพี่น้อง ไฟกันหน้ามืด โอ้ ต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆผมก็ยืนตากแดดประมาณ ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วครับ รู้สึกจะขาดน้ำ นะ หายใจลึกๆครับ ชมกันต่อพี่น้อง นี่แต่ฝนตกดีรีวิวยากครับเดินมาไม่ถึง ใช้เวลาเดินโอ้เดินมาประมาณ300 เมตรได้ครับ อ๋อ K3V ถ้า 200A ใช้ K5 นะครับ โอ้ถือว่า มีร้องครับมีร้อง ตัวเดินดังแอดนะครับ ต้องใช้ดันครับดันช่วย ดินที่จริงมันก็ไม่ได้ คือดินมันเละครับนะมันเละ เนื่องจากฝนตก ก็จะทำยากหน่อย ดูผลงานครับ ก็เป็นรูปเป็นทรงแล้ว เอา ปีนนะน้องปีนแล้วครับ ไปแล้ว ขึ้นไปก่อน แล้วก็ล้วงโคลนออกครับโอ้23 ตันนี่ต้อง สุดๆครับ เอาเดี๋ยวเอาดินเปียกออกก่อน แกจะมาหาไม้ป่ะครับ โอ้มีไหล กดหาไม้ก่อน อ๋อดันไปอีก <laughs> โอ้ โหดครับโหด อ่ะเอาดินเปียก โยนให้ข้ามนะลูกพี่ <laughs> เอาใครไปยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย โอ้กันนิกาทรัคครับนะกันนิกาทรัค หรือว่าลูกพี่ทินนะพี่ทินครับพี่ทินมาด้วยงานนี้ อยู่คนละข้างครับ <laughs> เดี๋ยวเอาดินเปียกออกก่อน ปุงกี้6 ฟันครับ 1.17 คิวถือว่าใหญ่มากแล้วก็ทรงกว้างนะครับ นี่อุ้มหนักอยู่แล้ว ก็กระบอกไฮดรอลิกนั้นทำสีเทาแต่เป็นแคทสีดำเนาะ แต่ก่อนเป็นสีส้มนะครับนะ คือส้มเหมือนตัวรถ เรียกว่าสีส้มก็ได้นะครับตัดด้วยเทา ข้างในก็ กว้างขวางดีครับนะ สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck 0982723752 รู้สึกเหนื่อยครับพี่น้อง ก็ เรื่องการตักนี่จัดเต็มอุ้มเลย ส่วนการจะทำธุรกิจรถขุดนะครับก็ต้องศึกษาดีๆชอบค่ายไหนมีเงินเท่าไหร่ สิ่งสำคัญมีงานไหมนะครับมีงานให้ทำไหม เพราะรถขุดไม่ได้ทำงานทั้งปีครับหน้าฝน ถ้าเป็นภาคใต้น่าจะทำทั้งปีหรือเปล่านะครับ ภาคอีสานนี่ครับกรกฎาสิงหาตุลานี่3 เดือนนี่ ไม่ค่อยมีงานครับ เวลาหน้าแล้งก็ทำไว้เผื่อพี่น้องนะครับ ทำเผื่องวด ว่ารถขุดนั้นส่งตั้งแต่ รถระดับ200นี่ส่งตั้งแต่ 60,000 70,000 80,000 90,000 ครับแล้วแต่ เงินดาว ดาวน้อยก็ผ่อนเยอะดาวเยอะก็ผ่อนน้อย อ่ะผมขอตัวพี่น้องรู้สึกว่าไม่ไหว เหมือนจะเป็นลมครับ เดี๋ยวจะกลับมาภาคใหม่ หรือว่าผมไปพักร่มก่อน จบโดย DOOSAN DX225 LCA กับ LC 6 สูบ ไดเรกกับ6 สูบเขามันเร็วครับนะ ก็รอทั้งคู่หนุ่ม เมืองโสม จากแดนกิมจิ South Korea นะครับ Made in Take over มาจากเดวู ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ